Good to see you again.
What's up? สวัสดีครับ แจ็คสันครับ Thank you so much for being here and meet you again, my brother.
Yay! Magic Man 2.
Okay, let's talk about C2.
<laughs>
Yeah.
Yeah. ว้าว โอ้โห เป็นการเปิดงานแบบไม่ได้ทันตั้งตัวนะฮะ You came in fast. I haven't opened the stage yet.
Okay, I got
<laughs> บอกว่ายังไม่ได้เปิดเวทีเลยพี่แจ็คลงไปเรียบร้อยแล้วเหรอ
yeah.
Yeah, okay.
Yeah.
It's gonna be very short, yes นะฮะ มาพี่แจ็คน่ารักมาก บอกว่ายังไม่ได้เปิดเวทีเลยพี่แจ็คลงไปให้นะฮะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการครับเข้าสู่ C2 Clear Water Clear Future with Jackson Wang.
Thank you, thank you, thank you. Nice to see you again.
Actually, that was the opening, and then I had to invite คุณส้มโอ first and then you. บอกว่าเมื่อกี้ชื่องานนะฮะ พี่แจ็คขึ้นมาแล้ว บอกว่าเดี๋ยวต้องเชิญคุณส้มโอก่อน
เร็ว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 
โอเค โอเค และแน่นอนครับ นอกจากพี่แจ็คเราได้เจอแล้ว แต่ต้องลงไปสักครู่เพราะว่าท่านบริหารคนสำคัญนะฮะที่แน่นอนเนรมิตงานนี้ให้เกิดขึ้น ร่วมกับพี่แจ็คเลยก็อยู่ตรงนี้นะครับ ต้อนรับเลยครับ ขอเสียงดังๆกับคุณส้มโอ คุณธัญรัตน์จิรัฐิติเกียรติครับ ประธานบริหารบริษัท Sea Drink จำกัดนะฮะ สวัสดีครับพี่ส้มโอ
ค่ะ
ยังไงฮะ อันนี้เราสดมาก อยากเชิญพี่แจ็คมายืนคุยกันเลยหรือไงดีฮะ
สดมาก พี่เชิญมาเลย
ดีไหมฮะ
จะให้เฮียนั่งรออยู่ตรงนั้นนะคะ
และแน่นอนครับ พี่ส้มโออยู่คนเดียวไม่ได้ครับ ต้อนรับครับ Please welcome Jackson Wang.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much for inviting me.
Yeah.
Thank you.
Thank you. เชิญเลย
Yep.
เชิญเลยครับอ่ะขออนุญาตได้ฟังจากพี่ส้มโอก่อนเลยนะครับ ถึงที่มาที่ไปของวันนี้ เชิญแชร์ให้ได้ฟังได้เลยครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แล้วก็แฟนคลับทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนตั้งใจมาหาพี่แจ็คของเรานะคะ แน่นอนว่าทางแบรนด์ C2 ของเรานะคะ ก็มีความภาคภูมิใจเนาะกับ brand ambassador คนนี้ที่ เป็นคนที่มุ่งมั่นและตั้งใจ กับสิ่งที่เขาจะทำเนาะเมื่อปีที่ผ่านมาเอาแบบเร็วๆเลยแล้วกัน ก็คือเราได้ไปเก็บขยะกันที่คลองลาดพร้าว แล้วก็เราได้ทำลายสถิติที่สูงมากที่คนจะเก็บได้วันนั้นพี่แบมก็อยู่เนาะ
ไป
ซึ่งสิ่งนี้ค่ะเราพยายามให้เห็นถึงความจริงจังของแบรนด์เราที่จะสร้างสรรค์โลกใบนี้ให้ดีขึ้นค่ะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าปีนี้นะคะ โครงการของเราในวันนี้ เราก็มาทำสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจรวมถึงสิ่งที่คุณแจ็คสันเป็นคนร่วมคิด แล้วก็เป็นคนคิดค้นเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนาะ ให้กับแฟนๆ เนาะเดี๋ยวให้พี่แบมแปลให้ฟัง I will let พี่แบม translate to you later, okay? แล้วก็วันนี้ค่ะเราก็จะมามอบสิ่งดีๆให้กับเด็กๆ เนาะผ่านทางแบรนด์ C2 แล้วก็แบรนด์ Ambassador ของเราค่ะพี่แบม
Shake hand ฮะ shake hand ให้ได้เลยจริงๆนะฮะ Well, she was talking about all the projects that we did together. It's been 2 years
Yes.
with C2, right?
Yes.
Starting off with collecting the garbage.
Definitely.
You took care of the entire thing along with the team.
Everyone's effort. Yes.
Yes, everyone's effort. And then the second year was the gala, the charity gala.
Definitely.
Uh-huh, that was awesome as well. And moving on to this year as well. But before we move on to this year's activity, we have a recap of the entire campaign that we did.
Yes, we do.
This VTR is going to share the whole thing นะฮะ
Okay.
มาฮะ
Let's go.
มาฮะ เรามารับชมกับ VTR นะฮะที่ประมวลภาพสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด 2 ปีที่ผ่านมาเชิญรับชมเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ และความตั้งใจดีนี้ yes พี่แจ็ค front and center คุณส้มโอด้วยนะครับ เชิญเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้รับชมคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยนี่คือความตั้งใจต้องเน้นย้ำเลยนะครับทุกท่านว่าแน่นอนความตั้งใจจาก C2 และไม่ได้เพียงแค่ C2 ครับ แต่ว่ามีvision ที่ตรงกัน align กันกับพี่แจ็คเองนะครับ Jackson Wang right here นะฮะที่ตั้งใจที่จะส่งมอบแหล่งน้ำที่สะอาดนะครับให้กับผู้คนนั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์แรกมาจนถึงโปรเจกต์ที่ 2 มีการ raise fund แล้วก็ส่งต่อให้กับมูลนิธิทั้ง 7 มูลนิธิ พี่แจ็ค can you please share why you initiated this, why you wanted to do this?
Yeah, for me, just growing up also as an athlete before music, and I think before having, I think every single one, before any lifestyle happening, or even before food, I think the foundation of everything starts with water.
Right.
Right, and I think that's the base foundation of the basics. And I wanted to start an entire journey with C2, like you were talking about, from the
Right.
trash, from the waste, and then from water.
Trash. Yes.
That's only step one to me because that's foundation and basic. And then moving forward, that's the entire journey that I want to build using a partner with C2 to make it happen. Yeah.
ปรบมือให้กับพี่แจ็คด้วยนะครับ แปลคร่าวๆ a brief translation แปลคร่าวๆพี่แจ็คบอกว่านี่คือความตั้งใจอยู่แล้วนะครับเรื่องของการมอบแหล่งน้ำซึ่งเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นสำหรับ 2 โปรเจกต์แรกที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนเลยนะฮะซึ่งพี่แจ็คแน่นอนก่อนที่มาเป็นศิลปินอากาเซ่ทราบกันดีอยู่นะฮะว่าเป็นนักฟันดาบถูกต้อง fencing นั่นเองนะฮะซึ่งก็แน่นอนก็ต้องการน้ำที่สะอาดซึ่งเป็นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนเลยนะครับและนี่คือความตั้งใจที่ได้ทำไปเป็นที่เรียบร้อย และไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ก็ยังร่วมงานกับ C2 นะฮะในการทำกิจกรรมต่อเนื่องกันไปใช่ไหมครับพี่ส้มโอซึ่งก็คือกิจกรรมในวันนี้
แน่นอนค่ะ
นะฮะกิจกรรมในวันนี้ก็คือนอกจากพื้นฐานที่เราได้ส่งมอบไปเป็นที่เรียบร้อยเรื่องของการพัฒนาสภาพจิตใจสภาพกายด้วยใช่ไหมฮะอยากให้เสริมตรงนี้ครับพี่ส้มโอ็
ก คือคุณแจ็คสันเนี่ยค่ะเขาได้มาพูดคุยกับโอว่าเขาอยากจะทำอะไรเพื่อเด็กๆเพื่อเยาวชนคนรุ่นใหม่
อืม
คือเรามีแหล่งน้ำสะอาดแล้วเราไปเก็บขยะแล้ว
ครับ
เขาก็อยากจะส่งเสริมให้เด็กๆอะค่ะได้ เขาบอกว่าเขาอยู่ที่ยุโรปเนี่ยเขาเคยไปที่ยุโรปต่างประเทศที่เขาพัฒนาเนี่ย
อืม ครับ
เขามีแหล่งน้ำที่สะอาด
อ่าฮะ
สามารถดื่มน้ำจากก๊อกสามารถดื่มน้ำสะอาดได้ เขาก็เลยมีไอเดียว่าเขาอยากทำให้โซนเอเชียของเรา โดยเฉพาะประเทศไทยที่เขารักที่เขาเรียกว่าบ้านหลังที่สองเนี่ย
ครับ
เขาอยากมาพัฒนา
อ่าฮะ
บางสิ่งให้กับเด็กๆ ซึ่งเราก็เลยอยากจะเริ่มที่จะทำให้กับเด็กๆที่เขาด้อยโอกาสซึ่งเขาเกิดมาเขาก็ไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่น
อืม ครับ ครับ
ซึ่งแจ็คสันเขาก็เห็นด้วยที่อยากจะไปมอบให้กับเด็กพิการ
อืม
เด็กที่ถูกพ่อแม่ทอดทิ้งหรือมีปัญหาต่างๆ เพื่อเยียวยาจิตใจเด็กเหล่านั้น แล้วก็เป็น inspiration ให้คนรุ่นใหม่ๆอะค่ะทำเพื่อสังคมทำเพื่อคนรุ่นใหม่ โดยการส่งผ่านเรื่องราวที่เกี่ยวกับน้ำไป
ครับ
ซึ่งวันนี้เราก็ได้มอบแหล่งน้ำสะอาดแล้ว แล้ววันนี้เดี๋ยวจะให้พี่แจ็คเนี่ยไปช่วยเยียวยาจิตใจเด็กๆ ที่ไม่มีโอกาส
ครับ
เหมือนคนอื่นๆค่ะ
นะครับก็คือน้องๆพิเศษที่ตอนนี้กำลังสนุกสนานอยู่ที่กิจกรรมด้านใน Just a few moments, we'll be heading inside to do some activities with the
Of course.
special kids that are ready on the inside from the seven foundations.
Definitely.
And aside from you พี่แจ็ค I had to mention แน่นอนครับกับ special guest ที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนได้ปรบมือต้อนรับกันด้วยนะครับ เราได้รับเกียรติจากคุณยูบิน คุณออนสมฤทัย คุณหลงลีและคุณปอป้อนะฮะปรบมือด้วย วันนี้พี่แจ็ค will be doing activities with the kids along with these four as well นะฮะทั้ง 4 ท่านเดี๋ยวได้ร่วมด้วย เดี๋ยวให้ทีมงานได้พาไปทางด้านในได้เลยนะครับเรียนเชิญนะฮะสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับ มาครับ มางั้นพูดถึงกิจกรรมทางด้านใน Allow me to briefly introduce all the activities on the inside นะฮะมีกิจกรรม 4 ฐานด้วยกันนะครับ กิจกรรมที่ 1 คือ The Focus ครับช่วยเสริมสมาธิผ่านงานศิลปะ แล้วก็การร้อยลูกปัดนะฮะเดี๋ยวพี่แจ็คก็จะได้ไปร่วมทำกิจกรรมกับน้องๆด้วยนะครับ รวมถึงกิจกรรมที่ 2 The Sound and Things ครับ ที่กระตุ้นประสาทสัมผัสการเชื่อมโยงเสียงแล้วก็วัตถุต่างๆนะครับ โซนที่ 3 กิจกรรมที่ 3 กับ The Life นะฮะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตแล้วก็ในหลายแง่มุมเลยนะครับ ก็จะได้ฟังกันวันนี้เรามีครูการนะครับมาแชร์แล้วก็มา moderate session นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ 4 นะฮะคือ The Strength นะฮะพัฒนาเรื่องของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ผ่านกีฬานะฮะซึ่งนี่พี่แจ็คก็เป็นสายกีฬาแล้ว we'll be doing some soft skill, hard skill,
Of course.
all the good stuff, alright? Are you ready?
Yes, I'm ready.
Let's proceed นะฮะนะขออนุญาตเริ่มเลยนะฮะ มาทางด้านในเพราะว่า the kids are ready as well. เรียนเชิญด้านนี้เลยครับ please exit on the left.
Okay, let's go.
Yes. นี่ส่งเสียงดังๆให้กับพี่แจ็คอีกครั้งหนึ่งด้วย Yes, come on up. Your feelings after we've done all the activities, how does it feel?
No, I just feel like in general, I was just talking about it over there. We have to always think like We every single day we're living, right? We sometimes we tend to forget like how the environment that we are at right now is what the previous generation did for us. And I think a lot of times we kind of forget, just living busy every day in any industry, we kind of forget that. And I think what we do is how the next generation is going to live. I think that's why it's important to have that mindset, is what I think.
พี่แจ็คก็เน้นย้ำในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่สำคัญมากๆ บางทีเรามัวแต่ทำงานและไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เจเนอเรชันก่อนหน้า รุ่นก่อนหน้าทำเอาไว้ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็จะเป็นสิ่งที่เราเจนนี้ทำเอาไว้ งั้นสำคัญมากๆที่จะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากๆนะครับผม
Yeah, I'm also thinking like it's not like we're saying that we're gonna save the world, but I think what can make a difference is the mentality of the approach. If we're gonna talk about it, then if no one thinks like that, then the next generation is gonna be screwed up. That's what I think. Even if it's baby steps, I think the mentality is different.
Mentality indeed นะฮะพี่แจ็คก็บอกว่าแน่นอนมันไม่ได้ต้องการที่จะมากู้โลกนะฮะหรือว่าความเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น แต่ว่าในเรื่องของวิธีคิดนี่แหละว่าการริเริ่มและการได้ทำจริง ๆ และเกิดการเปลี่ยนแปลงที่แบบอาจจะเป็นก้าวเล็กๆ baby step ซึ่งสำคัญมากๆ ถ้าเรามีก้าวเล็กๆ แบบนี้กันทุกๆ คนนะฮะมันก็จะร่วมทำให้สังคมดีขึ้น สิ่งแวดล้อมดีขึ้นพี่ส้มโอมีอะไรอยากจะ add ไหมฮะ Anything you want to add เสริมได้เลยนะครับ
ก็ก่อนอื่นเลยวันนี้อยากจะขอบคุณทุกๆคนค่ะที่มาร่วมงานวันนี้ คือปกติก็เป็นคนที่เข้มแข็งมากแต่ว่าวันนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจมากที่ได้เห็นภาพที่มันเกิดขึ้นวันนี้ เพราะว่าทุกอย่างมันยากจริงๆกว่าจะเกิดขึ้นวันนี้อะนะคะ ทั้งเรื่องของแนวคิดต่างๆ ที่เขาอยากจะทำเขาอยากจะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ร่วมกันเป็นก้าวเล็กๆ ที่ไปในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งสิ่งที่ทำเนี่ยค่ะวันนี้เราได้พาเด็กๆมาจริงๆ พี่แจ็คเนี่ยอยากจะไปทุกมูลนิธิทุกจังหวัดที่เราพามาเลย แต่คือด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างเราก็ไม่สามารถพาไปได้ วันนี้เราก็เลยรวมเด็กๆที่ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกเลย เด็กๆที่ไม่มีโอกาสที่จะได้พบรอยยิ้มสักเท่าไหร่ ป่วยบ้างไม่สบายบ้าง ตั้งแต่เกิดบางคนตาบอดหูหนวกหรืออะไรอย่างนี้ ก็เขาไม่เคยได้เจอรอยยิ้มหรือสิ่งที่สวยงาม ซึ่งพี่แจ็คก็อยากจะให้เราไปปลูกฝังเรื่องพวกนี้เป็น inspiration ให้กับเด็กพวกนี้ ซึ่งวันนี้เราทำแล้วก็เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ แล้วรู้สึกแบบดีใจมากค่ะที่มันเกิดขึ้นผ่านแบรนด์ของเรา ซึ่ง เราขายน้ำดื่มก็จริง แต่ว่าเราก็อยากจะทำอะไรเพื่อสังคม เพื่อผู้คนที่จะเปลี่ยนแปลงโลกอย่างที่เราอยากจะทำอย่างเช่น เราทำ รีไซเคิลเนาะเราไปเก็บขยะ เราไปทำให้แม่น้ำลำคลองสะอาด ซึ่งแจ็คสันก็อยากจะทำเราก็พาไปทำซึ่งวันนี้อยากจะช่วยเด็ก อยากจะให้มีภาพ คือจริงๆ ตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากให้มีภาพออกมา มากมาย เพราะว่าเขาส่วนใหญ่เขาก็จะชอบแบบขอไปทำอยากไปทำให้เยอะที่สุดหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่วันนี้แฟนๆเขาหรือผู้สนับสนุนเขาเนี่ยเยอะมากมายเหลือเกิน ซึ่งเราก็มีคำถามเยอะมากมายเข้ามาก็เลยว่าวันนี้อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่ากิจกรรมที่เราทำคือเราอยากจะทำเพื่อสังคม อยากจะทำเพื่อทุกๆคนจริง ๆ ซึ่งกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆที่สนับสนุน แล้วก็ขอบพระคุณทุกคนมากที่เข้าใจ วันนี้คือถ้าหากมีอะไรที่ผิดพลาดไปหรืออะไรที่ งานของเราจัดไม่โอเค ก็กราบขออภัยทุกคนด้วย แล้วก็ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับผู้ชายคนนี้ที่แบบตั้งใจทำเพื่อโลกใบนี้แบบสุดๆ จริง ๆ ค่ะ
จริงเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้พี่แจ็คก็แอบมากระซิบเหมือนกันว่า คือไม่อยากให้กล้องโฟกัสแต่หน้าของพี่แจ็คนะฮะเพราะว่าไม่อยากให้มันออกไปว่าแบบโอ้เขามาทำนู่นทำนี่นะครับ แต่ว่าในเรื่องของ PDPA ในเรื่องของกฎในเรื่องของความปลอดภัยของน้องๆด้วยนะครับที่เราจะต้องจำเป็นจริงๆที่จะโฟกัสหลักๆ แต่พี่แจ็คนะครับ ซึ่งนี่แหละฮะเป็นที่มาที่ทุกคนก็ได้มาอยู่ร่วมกันตรงนี้ แล้วก็ได้เห็นถึงเรื่องราวที่ได้ส่งต่อทั้งในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจนะฮะแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีเป็นความตั้งใจดีของ C2 ร่วมกับแจ็คสันหวังนั่นเองครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านด้วยครับ Big round of applause for the two. Thank you for such amazing projects for the kids and for the environment. Thank you so very much. ลำดับต่อไปจะเป็นการถ่ายภาพนะ Photo session coming up next. เรียนเชิญทั้งสองท่านอยู่ต่อบนเวทีนะฮะสำหรับการถ่ายภาพเชิญเลยนะฮะเชิญพี่ช่างภาพครับ ช็อตที่หนึ่งตรงนี้ The first shot will be the two of you พี่แจ็ค and พี่สโมนะครับ เชิญครับ Big smile for the camera. ช็อตที่หนึ่งครับ เชิญเลยนะฮะ ช่างภาพตรงกลางนะครับ Big smile for the camera, front and center. ถ้ากล้องรบกวนนะฮะ ได้ครับ เรามีกล้องหลายตัวนะฮะ ช็อตเดิมนะฮะ ขอมองไปที่กล้องตรงกลางใช่ไหมฮะ We have a few cameras left, so can you still pose for the first shot, please? Thank you. ท่านใดถ่ายเสร็จแล้วอาจจะรบกวน ย่อเล็กน้อยนะครับ ให้กล้องที่เหลือสามารถเก็บภาพได้นะฮะ Let's wait for the signal. Thank you. Let's wait for the signal for the shot number two. ช็อตสองพร้อมนะฮะ Alright, for shot number two, please remain on stage. และขอเรียนเชิญครับ ตัวแทนจาก 7 มูลนิธิครับ Representatives from the seven foundations that are here with us today และกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีครับ อันนี้ช็อตที่ 2 ครับ This is shot number two. พี่แจ็คไปทำอะไรข้างหลังฮะตอนนั้น ฮะ It's fine, it's fine. โอเค นี่โผล่มาแค่หัวก็หล่อมากเลยนะฮะ พี่แจ็คบอกไม่เป็นไรนะฮะ ขอภาพแบบนี้เนี่ยฮะ พี่แจ็คของเรานะฮะ ขอไม่เด่น ขอให้คนอื่น ให้เกียรติคนอื่นเสมอครับ เรียบร้อยนะฮะ รอสัญญาณจากทีมงานสักครู่นะครับ ช็อตที่ 2 เรียบร้อยครับ Thank you very much. Shot number two. ขอบพระคุณครับ ตัวแทนจากมูลนิธิขอบพระคุณครับ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ พี่แจ็คและคุณส้มโอนะครับ เรียนเชิญอยู่ต่อเลยนะครับ คุณส้มโอขอเรียนเชิญทางด้านนี้นะครับ พี่แจ็ค please remain on stage as you'll represent C2 to present a souvenir, a token of appreciation to our five sponsors. เรียนเชิญ 5 ผู้สนับสนุนนะครับ ได้ให้เกียรติมาด้านบนเวทีและถ่ายภาพรวมกันเชิญเลยครับ ท่านแรกครับ เชิญครับ This way, please พี่แจ็ค Okay. Yes. ขอบคุณครับ And we'll take a group photo together. เชิญครับ แล้วเดี๋ยวถ่ายภาพรวมกัน Yes, the five of you with พี่แจ็คครับ โอเค สวยงามครับ เป็นการมอบของที่ระลึกเพื่อแสดงความขอบคุณครับให้กับ 5 ผู้สนับสนุน ที่ทำให้โครงการอันยอดเยี่ยมนี้เกิดขึ้นได้จริงนะครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ Thank you, sponsors. ขอบคุณสปอนเซอร์มาก ๆ ครับเรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วถัดไปจะเป็น Special Guest นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ เชิญคุณปอป้อครับ ด้านบนเวทีเลยนะฮะ Gold Medal Badminton from Thailand เรียนเชิญครับ พี่สโมเชิญนะครับ คุณปอป้อเชิญครับ Miss Yumin, please join us. คุณหลงลี่ครับ เรียนเชิญครับ และคุณออนสมฤทัยครับ เรียนเชิญครับ พี่แจ็คจัดพื้นที่ให้แล้วนะฮะ จัดคิวให้แล้วนะฮะ ขอบคุณครับ นะฮะ ขอกล้องด้านหลังด้วยนะครับ Got few more cameras at the back. ขอบคุณมากๆครับ นี่คือแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับน้องๆครับ ขอบคุณครับปรบมือกับทุกคนบนเวทีด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Thank you พี่แจ็ค Thank you คุณสมโมนะครับ Thank you bro. ขอบพระคุณครับ แล้วเราต่อไปจะเปิดโอกาสให้พี่ๆสื่อมวลชนได้สัมภาษณ์พี่แจ็ค